Ford Fiesta หนึ่งจุดห้า Sport ยุคนี้มีเยอะ ใหม่ Coffee ยี่สิบเอ็ด อีกระดับของการดูแลจาก Nature Gift
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงของเศรษฐกิจยกกำลังห้า
ห้านะครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณชมพู่ก่อนบายคลายเครียดแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคุณชมพู่นะคะ อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชม ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการวันนี้นะคะ เรามีบัตรนะคะเป็น gift voucher ทำผมฟรีจากร้าน เค ทู Hair Stylist สยามสแควร์มูลค่า สามพัน บาท สอง รางวัลมอบให้คุณผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาทาง สี่ หนึ่ง ห้า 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 อาจจะเป็นคำถามที่มาถามอาจารย์ธันยวัฒน์ก็ได้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณชมพู่ก็อยู่ต่อหน้าอาจารย์แล้วนะคะ
ครับ
เรามาต้อนรับคุณชมพู่กันก่อนสักนิดนึงละกัน
ตอน สิบเอ็ดโมงไปทำอะไรฮะปกติ
สิบเอ็ดโมงนอนค่ะ
ครับ ช่วงก่อนบ่ายนะฮะนอนใช่ไหมฮะ
ก่อนบ่ายนอนค่ะ
ถ้าหลังบ่ายนี่ทำอะไรฮะ
ก็ทำงานค่ะ
อืม
อ่ามา
มี
รับ
ทักทายคุณ
เป็นข่าวว่าเป็นตลกที่สวยที่สุดใน
จ็อบเยอะ
โอ้ยขอบ
ประเทศไทย
ขอบคุณค่ะยังไม่ได้
ตลกหญิงที่สวย
สวยจริงๆ
สวัสดีเลย
ที่สุดนะฮะ
สวยจริงๆสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่
สวัสดี
ค่
แล้วเวลาเล่น
ะ
ะ
ค่ะ
ให้ตลกนี่ลำบากนะ
ลำบากเหรอคะ
อย่างตุ๊กกี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นตัวเขาก็ตลกแล้ว
อ๋อหนู
เราต้องคิดมุกมากเลยนะฮะ
ต้องทำเยอะกว่าชาวบ้านต้องต้องใช้ power เยอะหน่อยค่ะ ต้องทำหน้าแบบแอะแอะแอะ
อืม อ๋อแบบบอยปกรณ์นะชอบทำหน้า
ดีนะคะ
เพิ่มเข้าไปใช
เบอเบออืม
ค่ะอ่ามาวันนี้นะ
่
ฮะ
คะเขาบอกว่าด้วยความเป็นตลกเนี่ยจริงๆแล้วรวยนะเขาบอกใช่ไหม
อุ้ยตายแล้วสาธุสาธุค่ะ
รวยใช่ไหมฮะ
สาธุสาธุ
อ้าว
อืมได้ข่าวว่ารวยไม่เลิกนี่
ค่ะเขาบอกใครพูดอะไรดี โอ้ยสาธุสาธุค่ะ
อ๋อ ไม่แต่ว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองธุรกิจที่ว่านี่คืออะไรคะ
ตอนนี้ที่คิดไว้ในหัวคืออยากมีร้านขายเสื้อผ้า
อืมทำไมฮะ
อืมเพราะว่าตอนนี้เสื้อผ้าที่บ้านเยอะ
เหรอฮะไม่บริจาคล่ะ
ก็คือจะบอกว่า ทำไมนะ
ไม่บริจาคล่ะ
เสียดายอ่ะเออ
นะฮะ ให้พระพยอมก็ได้พระสวนแก้ว
บางส่วน ไม่บางส่วนมันสามารถบริจาคได้
ครับ
อืม
คือบางส่วนที่เป็นแบบว่ามันไม่ได้แพงมากหรือว่ามันมันพอจะบริจาคได้ก็เก็บไว้เหมือนกันแต่ว่า
อืม ฮะ มีเยอะแล้วจะทำอะไรกับมันนะเสื้อผ้า
มีเยอะก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าอยากจะแบบ
ปล่อยของ
มีปล่อยของแล้วก็แบบจะได้เอาเอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อของใหม่
อืม อ๋อ
อืม
คือเรื่องเรื่องนักแสดงเนี่ยเวลาไปไหนจะต้องลงทุนใช่ไหม
ใช
ฮะ
จะต้องเวลาไปรายการ
่
ฮะ
ไปอีเวนต์หรือว่าไปออกทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องลงทุนเรื่องเสื้อผ้าเหมือนเขาจ้างเราแล้วอะเราก็ต้องลงทุนทีนี้เสื้อผ้าที่เราซื้อมาเนี่ยบางทีมันใส่ไม่ได้ทุกครั้งหรอกมันออกทีวีแล้วคนจำได้แล้วอะก็
อืม ฮะ ครับ ฮะ อื
ไป
เก็บไว้ใส่งานอีเวนต์ได้อีกสองสามครั้งแล้วก็เก็บเข้ากลุ่ละ
ม ฮะ อืม ฮะ
เสื้อผ้าเขาสวยนะเรามาดูเสื้อผ้าเขาด้วยดีไหม
ฮะ อยากดูฮะอยากดู
วันนี้มีนางแบบมา
ขอขอเชิญนางแบบด้วย
นะฮะ
ด้วยนะ
นะคะ
ตัวไม่ใช่
คะ
เชิญนางแบบไม่ใช่ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ขายใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เดี๋ยวจะขายแล้วค่ะว่าออกทีวีแล้ว
ครับ ครับ
ใช่แล้วอาเชิญ
ใส่เสร็จแล้วถอดเลย
อืมอ่
นางแบบด้วยนี่นะคะ
เชิญน้องนางแบบนะ
นี
น้องนางแบบทั้งสองท่าน
คะทั้งสองท่าน
่
นะคะอ่ากล้องจับไป
นะฮะอย่างนี้เนี่ย
ชุดสวยนะคะหมุนหมุนให้ดูได้นะคะนิดหนึ่ง
ถามได้ไหมฮะว่า ถามได้ไหมฮะซื้อมาตัวเท่าไหร่อะเนี่ย
อ่ะสองชุดที่เอามาวันนี้มันเอ่อหมื่นขึ้นนะคะ
หมื่นขึ้นนะฮะนี่เมืองนอกใช่ไหมของต่าง
ค่ะ
ใช่ใช่
ประเทศ มาโนดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมนุษย์
มนุษย์มนุษย์มนุษย์
มนุษย์มนุษย์
นี่อาจารย์อ่านเหมือน
มนุษย์
พูดเป็นมาโนด
หนูเลยหนูก็ไม่ค่อย
เออ
อืม
รู้จักแบรนด์ต่างประเทศหรอกหนู
ไม่จะ
ฮะ
ก็บอกแบรนด์มาโนด
บอกว่า เสื้อผ้าของคุณชมพู่เนี่ยแต่ละชุดเนี่ยเป็นแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะที่จะขายมือสองเนี่ยนะคะไปเอามาจากไหนคือส่วนใหญ่ก็จะซื้อแบรนด์อยู่แล้ว
ฮะ ฮะ ซักแล้วใช่ไหมฮะ
คือคือซักแล้วค่ะซักแล้วไม่มีกลิ่น
ฮะฮะบางคนอยากได้กลิ่น
เอาอยากได้กลิ่นเหรอ
กลิ่นฮุบ
ใครอยากได้กลิ่นบ่อยหนูไม่ซักให้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วเสื้อผ้าคือหนูไม่ได้ซื้อแบรนด์ซะทั้งหมดบางทีดีไซน์
หอม ฮะ ฮะ ฮะ
อ๋อ
เก๋ก็ซื้อ
สีซิสกอตมั่งจะต่อเลยครับไม่มีอะไรฮะเชิญฮะ
อะไรอาจารย์เนี่ย
เอามาคุณก็ต้องยิงมุกดิ
เออเป็นแบบแบรนด์ก็มีไม่แบรนด์ก็มีแต่ด้วยด้วยเรื่องของเรื่องคือชุดที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยบางที
ฮะ
ค่ะ
ใส่แล้ว มันก็จะใส่ซ้ำบ่อยไม่ได้
อื
อ่าใช
บางทีคนเห็นแล้วจะจำได้แล้ว
่
ม
ออกรายการแล้วไปอีเวนต์แล้วลูกค้าจำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโดนเออ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไปลงหนังสือเทียบกัน
อื
เออใช่
ม
ชมพู่ใส่ชุดซ้ำอะไรอย่าง
อื
นี่อ่ะมันลำบากตรงนี้
เงี้ยเลย
ม
จริงๆเราก็อยากใส่ซ้ำอีกสักสองสามปีแต่เรื่อง
ครับ
อย่างชุดสีดำนี้
ของเรื่อง
ขายเท่าไหร่ฮะ
อ่า
น่ารักไหม
ได้ใส่มากี่ครั้งคะพี่ชมพู่
ชุดนี้ถ้าออกรายการทีวีเนี่ยครั้งเดียวเองค่ะ
ฮะ
แต่ถ้าไปงานอีเวนต์ก็ก็บ่อยเหมือนกันแต่ไม่ปรุมากเพราะว่าหนูว่าเป็นชุดที่พอมันซักอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่สภาพยังดีอยู่มากๆเพราะว่ามัน
รู้ ฮะ
ค่ะ
อืม
มันการ cutting มันเนี้ยบมากอะค่ะ
ฮะซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้หมื่นสอง
กะขายเท่าไหร่ครับ
จริงๆห้าพันหนูก็ขายแล้วนะ
อื
โอ้ขายถูกเลยเนาะลดไปหวบหนึ่ง
มครึ่งหนึ่งเลย เหมือนเหมือนซื้อรถคือซื้อรถมือมือหนึ่งมาขับไปเป็นรถมือสองก็ขายรถมือสองแล้วเอาเงินไปซื้อรถมือหนึ่งต่อครับ
จริง อืม ใช่จริงๆแล้วคือเรื่องเรื่องในเวลาเขาจ้างเราครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้ตังค์จากการจ้างใช่ไหม
อ่า
ฮะ
อืม
แล้วชุดพวกนี้มันก็เหมือนเราเป็นการลงทุนแล้วเราก็เหมือนได้กำไรจากการจ้างงานมาแล้วล่ะ
ฮะ
อืม
แล้วเกิดครั้งต่อไปที่เขาจะจ้างเราก็อยากจะลงทุนให้เขาใหม่มันก็เหมือนอยากแค่หมุนเวียนเท่านั้นเองอ่ะ
อื ม
สรุปนะก็คือคิดว่าจะขายเสื้อผ้าของตัวเองเนี่ยมือสองขายทางไหน
อืม
ขายทางไหนคะ
เขาว่าอยากมีร้าน
อ๋ออะ
เรื่องของเรื่องคืออะไรรู้ไหม
อืม
ตัวเองเปลี่ยนใจเนี่ยตอนแรกตัวเองจะขายอินเทอร์เน็ตนะ
อยากมีร้านอยากมีร้านใช่ไหมต้องทำแสนก่อนนะถึงจะเป็นร้านได้
อะไรนะ ทำจะจะมีร้าน
ทำแสนก่อน
แสนแล้วไปร้าน
ใช
ให้ได้
่
นี่ต้องมาตบมุกอาจารย์ด้วย
เอาเป็น
คุณชมพู่เอาอาจารย์
คือ
ว่า
ไปอยู่ในคณะด้วยน่าจะดีกว่า
เออเออจริงนะ
ก็ตอนแรกอะ ตอนแรกเราก็อยากขายทางอินเทอร์เน็ต
ฮะ
ค่ะ
แต่ไปไปมาคือปัญหาของหนูอยู่ตรงนี้พอเสื้อผ้ามันเยอะขึ้นอะที่วางมันไม่พอ
โอ้โห
หลักเหมือนกันนะที่อยากมีร้านเพราะว่าหนึ่งอยากปล่อยของ
อืม ครับ
ค่ะ
สองอยากมีโชว์รูมไว้ใส่เสื้อผ้า
อืม
คือส่วนหนึ่งอาจจะแบบว่าเอามาวางแล้วแบบเราอาจจะยังใส่ได้อยู่อะแต่บางส่วนอาจจะขายได้ก็ขายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมี
ประมาณว่าเสื้อผ้าเยอะมากขนาดไหนคะ
อืม เป็นพันได้ไหม
อุ้ยมัน อุ้ยไม่ผมผมไปถึงค่ะ
ฮะเก้าร้อยกว่า
อุ้ยก็ก็หลายหลายสิบชุดอยู่เยอะ
อืม ฮะฮะฮะ
อ่ะ
อยู่
เอาเป็นว่าคงมีคำถามถามอาจารย์เยอะมากเลยแหละแต่เดี๋ยวช่วงหน้าให้ถามห้าคำถาม
ให้คำถาม
นะคะ
ได้ค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันก่อนนะคะให้ไปนึกคำถามก่อนช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ได้ จ้า
สนับสนุนโดย ผมสวยจรดปลายด้วยซันซิลโคครีเอชั่น
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะมีคำถามถามอาจารย์ธันยวัชรในช่วงนี้สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกกับเราได้นะคะวันนี้มี voucher จากร้าน เค ทู Hair Stylist สยามสแควร์มาแจกมูลค่า สามพัน บาทต่อหนึ่งรางวัลมีสองรางวัลนะคะส่วนคุณชมพู่คะ
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะแม้คุณรวยอยู่แล้วคุณจะเอาอะไรเยอะไหน
นี่ไง อุ้ยสาธุสาธุค่ะ
ร้านขายเสื้อผ้ามือสองก็อยากจะมี
อยากถามอะไรฮะ
voucher ฟรีก็อยากจะได้ละค่ะ
อยากได้ทั้งหมดอะไรเป็นเงินหนูอยากถามว่าเสื้อผ้ามือสองที่หนูมีอยู่เนี่ยบางทีมันมันก็เยอะแต่สมมติว่าถ้าเปิดร้านปุ๊บมันขายดีขึ้น
อยากถามอะไร ครับ ครับ ครับ
อ่า
มาล่ะ
ฮะ
อืม
คนสนใจเยอะแล้วของหมดหนูจะไปเอามือสองมาต่อยอดยังไง
ก็ มีอยู่สองทางนะฮะก็เนื่องว่าคุณชมพู่อยู่ในวงการเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนดาราซึ่งประสบปัญหาอย่างนี้เหมือนกันอยากจะปล่อยของนะครับ
เออหลายคนหลายคน
ใช่ไหมฮะคุณชมพู่ก็ทำตัวเป็นคล้ายๆเป็นเต็นท์ดิ
ฮะ
แต่สมมติว่าสมมติว่าคุณจะขายมือรถมือสองใช่ป่ะคุณชมพู่ก็ทำตัวเป็นเต็นท์รับรถจากแฟนเพื่อนๆดาราเหมือนกันนี้ก็รับเสื้อผ้ามาแล้วเราก็เป็นคนเนี่ยเราก็มันกระจายออกไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้นะฮะ
ค่ะ เออ
ซึ่งมีเยอะมากเลยนะดาราไม่ใช่คุณชมพู่มีปัญหาคนเดียวนะ
ใช่ใช่ เพราะทุกคนมีปัญหาอย่างนี้หมดคือซื้อเสื้อผ้ามาแล้วก็คือใส่ได้น้อยครั้งมากแล้วก็
ฮะ ใช่
เออเราไม่รู้จะไปขาย
จะเหลือ
แต่เขาไม่ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจอ่
ที่ไหนเนาะ
โห
อืม
า
อาจารย์พูดเหมือนตัวเองอยู่ในวงการบันเทิงเลยอะ
เออ
ครับ
รู้เลยอะนะ
ฮะ
เขาอยู่นะเขาเป็นนางแบบเอ้ยนายแบบ
ฮะ นิดหน่อยนิดนะ
ในแบบแบบ
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยนะจ่ายตังค์เยอะเหมือนกันเออนะฮะแต่ไม่แต่ไม่ปล่อยเลย
เออเยอะเหมือนกันใช่ไหมการดูแลตัวเอง อืม
นะฮะ
อ่าแล้วอยากมีร้านไหมคะ
อยากมีร้านแต่ทีเนี้ยถ้าหนูจะทำร้านเนี่ยหนูควรจะไป อยู่หมองใดของเมืองไทยดีคะ
ทีนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเสื้อผ้าดาราดูเหมือนเยอะแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจตบเติบโตเนี่ยคนมาซื้อทีปึ๊บเดียวหมดเลยนะฮะคุณจะพูดต้องวางตำแหน่งตัวเองทำไมต้องมาซื้อไม่ใช่ซื้อเพื่อดาราไม่งั้นเดี๋ยวดาราคนอื่นก็มาทำด้วยเนี่ยนะฮะต้องวางว่าตัวเองเก่งเรื่องอะไรและเผลอๆจะต้องไปหา
อืม
ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเช่นญี่ปุ่นหรืออะไรเลยไปดูเสื้อผ้ามือสองมาเลย
อ
นะฮะแล้วบอกเลยบายชมพู่ก่อนบ่าย
ืม อืม
นะฮะถามว่าควรตั้งร้านไหมผมคิดว่าควรตั้งร้านเพราะว่าร้านจะเป็นความน่าเชื่อถือ
อืม
ถ้าไม่มีร้านเนี่ยวุฒขายในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเนี่ยนะฮะคนนึกว่าตีหัวตีหัวเข้าบ้านแล้วหายไปเลยหรือเปล่าก็มีเพราะบางคนทำอย่างนั้นได้
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเวลามีร้านคนเห็นของจริงไงแต่เวลาขายของผมแนะให้ขายใน Facebook
ค่ะ
นะฮะโดยคุณชมพู่มีแฟนเพจใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
Facebook เนี่ยนะฮะสามารถขายของได้นะครับและตอนนี้เนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งชื่อ Bento Web B E N T O W E B dot com เนี่ยนะฮะเขาให้ใช้ฟรีเนี่ยกดเข้าไปแล้วขายเหมือนขายใน Amazon เลยกดเข้าเข้าตะกร้าแล้ว
เป็นเว็บของคนไทยป่ะคะอาจารย์
ฮะให้ใช้ฟรีเลยนะฮะตรงนี้เข้าเข้าไปวางแอปพลิเคชันแล้วฝังอยู่ในนั้นเลย
อ๋อ จะให้ทำสองอย่างใช่ไหมมีหน้าร้านด้วยแล้วก็ขายในอินเทอร์เน็ตด้วย
ครับ ใช่เพราะอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมไม่แนะนำให้ขยายสาขาขยายสาขาปุ๊บเนี่ยนะฮะตอนแรกนะเพราะว่าจะต้องไปเช่าที่มีคนแล้วบางทีคนไว้ใจไม่ได้อะไรทำนองนี้ขายทางนี้นะขายต่างประเทศยังได้เลย
ก็จะได้ลิงก์กันไป อืม อื
ถ้าติดตลาดนะ
ม นะคะ
นะฮะ
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้
คำถามที่สามอืม
ราคาล่ะ
ราคาใช่ไหมฮะราคานี่ถ้าถ้าถ้าผมถามผมบอกท่านผู้ชมว่าถ้าธุรกิจอื่นการตั้งราคามีสองอย่างหนึ่งคือต้องการเอา
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนพันหนึ่งขายพันสอง
ค่ะ
แต่คุณตันเคยบอกว่าเราดูซิว่าลูกค้าเนี่ยนะฮะพร้อมจ่ายเท่าไหร่ถ้าเขาพร้อมจ่ายแปดร้อยเนี่ยทำไงก็ได้กดต้นทุนมาให้เหลือแปดร้อยบาทแต่กรณีของคุณชมพู่เนี่ยขึ้นถึงความพอใจ
อืม
พอที่เสื้อผ้าคุณคุณอยากขายเท่าไหร่แล้วบางทีขายขายแฟนคลับก่อนไง
อืม ค่ะ
ในช่วงแรกเนี่ยอย่างเงี้ยหมื่นหมื่นสองอาจจะขาย แปดพัน ถ้าแฟนคลับ happy ก็ แปดพัน หกพัน ก็ได้แต่เชื่อว่าคุณชมพู่น่าจะมีวิธีตั้งราคาที่ไม่ให้เสียน้ำใจกัน
อืมก็ไม่แพงจนเกินไป
แต่ถ้าเป็นธุรกิจอีกเรื่องนะธุรกิจก็ดูซิว่า
ค่ะ
แฟนคลับของเราหรือกลุ่มเป้าหมายเราพร้อมจะจ่ายเท่าไหร่เราก็หาสินค้าแบบนั้นมาหมายถึงว่าในอนาคตอาจไปซื้อจากญี่ปุ่นอะไรมาเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะโอ้ถ้าไม่มีเวลาดูร้านอ่ะ
ไม่เวลาดูร้านนะฮะผมเรียนเลยนะครับว่าจะต้องหาคนที่ไว้ใจได้
ค่ะ
แล้วก็แบ่งกำไรให้เขาด้วย
อาจารย์ว่างไหมคะ
ฮะ
พี่พี่ว่างพี่ว่าง
นะฮะ
พี่ว่างพี่ดูแลให้
ว่างเหรอจ๊ะโอเคโอ
นะฮะ
ได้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 
เคโอเค อ๋อต้องหาคนที่ไว้ใจได้
หมดเวลาซะแล้ว
ค่ะช่วยกันทำมา
น่า
อืม
หากินค่ะเสียดายจริงๆนะคะกำลังคุยกันสนุกเลยนะคะก็
เสียดายจริงๆฮะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่ชมอยู่เออ
ยิงมุกก่อนจบไหมฮะ
กลัวไม่ทันค่ะ
อยากให้พี่ชมพู่แบบอ่ะแห่ก่อนจบแล้วกัน
โอ๊ย
จริงเหรอ
ฮะ
อ่ะแห่สัญลักษณ์ของเรา
แค่นั้นเองเหรอคะ
ฮะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสองสามแอะแอะ
แต่แฮทำธุรกิจแน่นอนไม่ว่า
อืมค่ะ
ฮะ
ใครก็ทำได้นะคะวันนี้คงจะสรุปเรื่องราวได้พอสมควรนะคะสำหรับคุณชมพู่นะคะในวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบพระคุณมากคร
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับขอให้รวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ สาธุสาธุค่ะ
รวยไม่เลิก
สาธุสาธุค่ะ
เอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะมาถามอาจารย์ธันยวัชรแบบคุณชมพู่นะคะสามารถปรึกษาธุรกิจก็ได้แนะนำอาชีพก็ได้นะคะแชร์ความสำเร็จเรื่องราวนะคะส่งมาที่ตู้ปนเก้าสิบห้าปนสยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากวันนี้กันค่ะ
ค่ะ
กลับเข้าสู่รายการเวทีข่าวสุดสัปดาห์ในช่วงสุดท้ายนะคะคุณชมพู่ยังอยู่กับเรา
ยังอยู่ค่ะ
นะฮะ
ไม่ยอมไปนะยังถาม
อยู่ไม่ทำอะไรอยู่มาทำหน้าตาตลกตลกแค่นั้นเอง
ยังถามอาจารย์อยู่เลยอ่ะ
ได้ค่ะ
นะฮะ
ไม่ยังถามคำถามมีคำถามจะถามอาจารย์อยู่โอ้โหตลอด
หลังไมค์นี่คุยกันแบบสนุกสนานมาก
น้ำลายแตกฟอง
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะจากคุณดูข่าวซอลดูแลคุณนะคะคำถามเราถามไปว่าถนนฟูซิงนั้นนะคะยุบตัวลงลึกกี่เมตรตอบหนึ่ง หกเมตรสอง สามเมตรผู้ชมตอบมาสามเมตรถูกต้องเก่งมากนะคะซึ่งรายชื่อนะคะคือมีดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า
อ่าเบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปทีหลังอ่ะ
ใช่ค่ะส่วนบรรดานักกด เอส เอ็ม เอส นะคะกดมามากที่สุดได้รับรางวัลนี่ไปนะคะสำหรับบัตรทำผมค่ะของ เค ทู Hair Stylist นะคะเดี๋ยวเราก็จะติดต่อกลับไปเช่นกัน
พรุ่งนี้เรามี
อะไรค่ะ
ค่ะ
ดารานะฮะคุณเติ้ลธนพล
อ่า
ไม่ใช่หนูเหรอ
อ่าไม่ใช่ฮะ
อยากมา
อ๋อ
มามาก็ได้
อีกอยากมาอีก
ค่ะ
แต่ไม่ได้ออกนะฮะ
<laughs> พรุ่งนี้ต้องติดตามกันด้วยค่ะ
พลาดไม่ได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับเวทีข่าวสุดสัปดาห์ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
ค่ะ
รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
แซดทีวี